ขึ้นเตะบอลอยู่
เออก็ขอทางอ่ะขอทางพี่เขา
อืม
อ่า เร็ว
บอกก่อน
เออขอทางหน่อยค่ะ
ก็ออกไปอ่ะยัง
มา เร็วๆ
ยัง
เอาก็อ้อมไปข้างหลังนี่มา
ออกมาได้
มา เออกระเป๋ายางมาเร็วๆ ทางพี่ นี่ เหรียญ ไว้
ยุบใส่อ่ะ
ก็ตลาดน้อยพุ่นต้องย่างไปพุ่น มาสิบห้าบาทพานำ
อ้าโหกูจะขาดตาย
อ่ะพี่มาพี่ พี่ทางพี่
นี่
เออเออ
มันจะออกไง
เสี่ยวอีหยังแน่
เอาหมดเลย
<laughs> เอาเบิดเลยจังใดนั่นมีรอยเดียวหนึ่งพี่น้ำอิงสวัสดีค่ะ ยังไว้ไว้ ป้ากับคุณแพนด้าพี่น้ำอิงนะคะ
ตลาดใจ
นี่ดี จะตลาดหน่อย เราจะไปซื้อผลไม้กันนะคะ ออกทางนี้นี่มันตะข่าย มันออกมาได้มันเป็นตะข่าย กางเกงรัดเลิศ ไม่ใช่กางเกงรัดรูปนะคะเป็นกางเกงรัดก้น เป็นบอก เสียงเอียงนี่โบกรถโบกรถ ขึ้นมานั่น
ขึ้น
<laughs> ขึ้นมาได้เข้าไปคนละทาง
เฮ้ย
มาพี่
ไม่ไม่ไม่เอาขึ้นเลย
ทางพี่มันจังไกลอ่ะ มา จะไปซื้อผลไม้นะคะ เร็วๆรถสิมาก่อน
ช่วยก่อนเนี่ย
เออกลับมาเร็วๆแต่ลีลา แอปเบลตลอด เร็วๆ ระวังรถ ขึ้นฟุตบาทที่ล่ะ
ยังไง
หูจักตัวดี ถ้าไปทางไหน เพราะ <laughs> ทางคุณ ระวังรถ เดินต่อไม่รอแล้วนะ พี่ไก่โอ๊กสวัสดีค่ะ เดินไปซื้อผลไม้นะคะที่ตลาดน้อย เสียงนกดีมากน้องหลิน สวัสดีค่ะ อุ้ยขอบคุณนะคะพี่ไก่โอ๊ก อยากได้ปลาวาฬจังเลย หรือเรายังไม่ได้ปลาวาฬเลยอ่ะ ระวังอย่าฟาวอย่าฟาวรถรถ
โอ้ด้วย
ระวังรถ เดินดีๆนะน้องหลิน ไปไหนคะพี่ชัญญาสวัสดีค่ะ วันนี้ไม่มีละครค่ะ ไปขามขามทาง มา พี่แต้วสวัสดีค่ะ เดินขึ้นฟุตบาทเนี่ยรถรถจะยัง ใช่ค่ะมาเล่นวอลเลย์บอล ตูมูน่ารักแม่เอม รอประวานอยู่นะคะ <laughs> อุ้ยใกล้ถึงแล้วเย่เย่เย่ ไป
จ้า
เป็นยัง ขอบคุณพี่ไก่โอ๊กนะคะ ภูมิใจน่ารักสุดๆปะนะ
เดี๋ยวจะพาอีกก่อนนะ
เป็นยัง
พักก่อน
คือผัก
เอาให้แกไปส่งก็ได้
บ่มี
โอ้แป๊บเดียว
ก็มันสิฮอดแล้วนี่
ปวดขา
เอาก็หนูอยากกินหนูก็ต้องอดทน
อยากกินมะม่วงดอง
มะม่วงไม่ได้ค่ะของดองของดองไม่ได้
กินได้ ได้จริงๆ
ไม่ได้ ย่างขึ้นฟุตบาทรถเขาขี่อันนี้ น่ารัก เดินตามดาราสาว เกือบสลับข้างเป็น เป็นเรื่องปกติของน้องลินนะคะย่างคืนย่างคืน ย่างคืน เอาได้ยินมานี่รถติดตำ
มันไหวอยู่
กระย่างขึ้นฟุตบาทรถติดตำ นี่แหม่ข้างหลังนี่
ข้างหลังไหน
ตลาดนี่แม่นี่
ตลาดไหน
ก็ตลาดน้อยอยู่นี่ที่ฮอดแล้วนี่
อืม
เอา เดิน cardio เอจิกี้ไปนอนไหนมาก็นอนบ้านนั่นแหละค่ะ พี่จูดี้ขอบคุณค่ะ โอ้จะถึงตลาดน้อยแล้วยังไม่ได้ปลาวาฬเลย พี่บีสวัสดีค่ะ เขาว่าจิกกี้ติดผู้ชาย มาว่ะคุณแม่ ไม่มีหรอก มานานยังค่ะสักพักแล้วค่ะ จะถึงตลาดแล้วยังไม่ได้ปลาวาฬเลยอ่ะงงมาก ดีระวังพี่เขา วันนี้ใส่กางเกงสวยเออ เดินมีจริตจักร้านเวอร์ จะเลียนต่ำรถเขาด้วยล่ะรถเขาจะพัง ป้าขอบคุณค่ะพี่บี อุ้ยเจอ เอฟ ซี ด้วยสวัสดีค่ะ ลิน
ด้วยได้ไหม
เจอไปไหนก็เจอ
ถ่ายสองคนไหมสองคนเซลฟี่
เอฟ ซีตลอด
ฝั่งนี้เร็วฝั่งนี้
ลินอะดูกล้อง
บ่ไหวแล้ว
โอ้ไปแล้ว
เป็นยังคือบ่ไหว
เซลฟี่เซลฟี่ อันนี้ไปออกกำลังกายมาเหรอคะ
ไปซื้อผลไม้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาคือบ่ขอบคุณค่ะ
ก็ลืมเลย
ลืมไม่ยัง เป็นดารานี่เนาะลืมโตดีดี ลินบอกสิห้าร้อยเออคือบ่
ย่างย่างกลับมาหอนี่มันบ่ไหวคือกันเด้อ
แล้วเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
ยังสิย่างไปบ่ได้ดอก จริงๆจะเอารถมารับก่อน
เอาลูกเอาคือตอนมาได้ตอนกลับก็ต้องย่างกลับ
ตอนนั้นอะคือคือคือยางมากขาก็ปวดขา
เอาแล้วสิเฮ็ดจั่งใดล่ะมันบ่มีเงินจ่ายค่าแก๊บ เราก็ต้องย่างเอา
โอนเอาจากบัญชีนี้
แต่บัญชีใด
บัญชีธนาคารกรุงไทย
ธนาคารอิหยังเออ
ไปส่งก่อนแป๊บเดียว
ก็มันบ่มีเงินในบัญชีก็บ่มี
โอนก่อนจากนี้
เห็นร้านไปนี่ ก้นน่ะ น่ารัก ตลาดน้อยค่ะตลาดในมอมาสอ พี่แคทที่สวัสดีค่ะ มาซื้อผลไม้ค่ะ นี่ลิ้นลิ้น น่ะผลไม้ ไปไหม
ที่ไหน
นั่นดี สวัสดีค่ะ <laughs> กินอย่างใดเนี่ยอันนี้กินไม่ได้
อืม
ของดอง พุทราทานได้อะ หายอ่ะ
เอานี่ก็จะจับ
นี่อย่าง เออฝรั่งทานได้ อันนี้ ถุงเดียว อันนี้แตงกวาเหรอคะเออไม่ใช่ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ แคนตาลูปแคนตาลูปทานได้ไหมอ่ะ อันนี้มันเป็นของเชื่อมของดองแตงกวา พุทราพุทราด้วย อันนี้ก็ทานได้ แอปเปิลด้วยนะอันหนึ่ง แล้วก็มะม่วงค่ะ อันนี้ยังอีก
อืม อืม
ถุงละยี่สิบใช่ไหมคะ แล้วอีกถุงเอาอย่างดี
เอานี่
อันนี้อะไรอ่ะแตงไทย ใช่ไหมคะ เดี๋ยวขอชิมก่อน อ่ะเป็นห้าถุงอาจ่ายเงินร้อยหนึ่ง กี่ถุงแล้วอ่ะ ปะ เดี๋ยวพาไปจีไปซื้อดีก่อนเนี่ย หมูปิ้ง ไปจีหิวเข่าว
ว่าแล้ว
แตงกวาหนึ่ง มะม่วงอยากกินโอเคค่ะเดี๋ยวหนูกินเอง
โอ้โอ้ยเจ็บ
พี่จีไปท่านกินข้าวเลยมั้ยเนี่ย
ร้านไหน
นี่ อุ้ยว่าค่าขนมไหมอุ้ยขอบคุณนะคะ โอนให้หนู มะม่วงดิบกินได้ค่ะใช่มันเป็นมะม่วงมะม่วงเปรี้ยวอ่ะ ใช่อุ๊ยขอบคุณนะคะพี่อิง ยังไม่ได้กินข้าวขอทานข้าวก่อน อันนี้เจ๊กี้กินเองนะคะ น่าทานมาก แล้วก็เอาข้าว สองห่อค่ะ สแกนนะคะ